เปลี่ยนบรรยากาศ ส่วงอยู่ในพรรษา ก็อยู่เหมือนกัน เอาพรรษาก็มาเปลี่ยนนี่นะมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง รู้สึกดีๆอยู่ คือว่าให้ความรู้สึกดีๆอยู่ ปีนี้ก็ได้มาเฮ็ดศาลา ลงครัว มุ่งแล้ว ช่วงก่อนเข้าพรรษา มุ่งแล้ว ใส่ประโยชน์ได้กันฝนได้ แล้วก็ยังบ่สมบูรณ์ดอก เดี๋ยวอันนี้เราฝนสนฝน เดี๋ยวเฮ็ดอ่านสองคือเว้ย เอาท่าอยู่ นี่จุได้อยู่แล้วจัก50องค์เนาะ คือนั่งสลองเพิ่นบ่ตาฮักบ่เราจ้คือหุ่มดีเลย ปกไว้อย่างดีทั้งรุมเป็นอย่างเดียวบ่นี่ นั่งดีๆมันคลายหนาเลย บ่ได้เบิ่งทางไหนคนหอดีๆ เป๊กแข้ง อยู่นี่มันมีอุปสรรคคือ น้ำนี่ละคันฝนตกน้ำฝน ตกแห้งน้ำมันจะกัดข้ามห้วย แต่บ่แห้งที่ก็บ่ขึ้นมาได้หรอก ไหลลงโดม อยู่ผู้เดียวเบิดพรรษา หมู่มาตื่มบ่ได้ตื่นเต้นเนี่ย ดูหน้าดูหลัง นี่ลองให้อยู่ผู้เดียวเบิ่ง มันก็หลายองค์ก็อยู่ผู้เดียวเนาะ เจ้าอาวาส นอนพยอมแน่ สนามหมาแน่ เที่ยวกัน ผู้เดียว เป็นวัดสำเลาะ ที่สำเลาะมันวัดสำเลาะ ในระยะตัวนี้เป็นกุฏิ ใส่ ช่วงนี้ละ <coughs> ที่ต้อนรับที่พัก คิดว่าต่อไปทางตัวนี้จะเป็นทาง จัดกิจกรรมนะ ทางเส้นมา คงหมายใหญ่ เห็น <coughs> รถผ่าน ใส่เดินจงกรมนั่งปฏิบัติธรรมได้ อนาคตขบวนตายก่อน ไม่ว่าจะแง่ไหนหรอว่า ขอเหตุไป แต่เป็นหลุมเป็นหลางไว้เนี่ยละ มือน้ำบาดาลเท่านี้สูบไปเต็มอยู่มันตัวนี้สูบไปเต็มอยู่บ่
เต็มเลยครับผมปล่อยวันนี้แล้ว
บอกแต่บ่ได้ตัวได้ต่อปลาตัว
โอ้ยบ่ทันต่อครับ
เป็นสายยางซื่อ ตัวนี้ซื้อมาสมบูรณ์นี่ บักใหญ่เลยนะ จบเลยนี่ ปลาตัวนี้ว่า ยังขาดแต่ใด <laughs> เท่านั้นล่ะ แต่ว่าจ่อไว้เป็นมาตรฐานเลย น้ำมุ้ยเบิด ให้อยู่บ่เจอน้ำเค็มเลย ผ่าน จ่อสามบ่อเลยเนาะ มันจะได้บ่ได้ตัวนี้เขาวัดอย่างดีเลย บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งถือวัดเอาเวลาเพิ่นว่า มันบ่ได้ มาหมดนี้ผมสี่เลยเอานี่ละบ่ต้องวัดจ่อโหลดว่าบ่ได้ในเศร้า ได้เว้ย เป็นมุมสูงพอดีนะตัวนี้นะ จุดสูงพอดี ปล่อยไปทั่ววัดเลย ต่อไปสิให้เป็น มาเสียโซลาร์เซลล์ สิปล่อยมาเก็บไว้นี่เฮ็ดเป็นสาสองหน่วยนะ ยามแล้งนะอีกครั้งน้ำแบบนี้ มันหล่นซุ่มไปเบิด แต่ว่าสามันต้องแต่งสาจักหน่อยอยู่มันเดือดลงโตเลยให้เป็นรูปร่างไว้ซื่อ อย่าพอไปตีเลยโอ้ยสาพังหมดแล้วที่ว่ามันหมดแล้วเป็นรูปร่างซื่อๆนะ
ยกเลยที่ผมพูดกัน ยกเลยที่
จกเลยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าผมบ่มีน้ำได้จกไว้เป็นรูปร่างเพื่อ เป็นที่พักน้ำนะ เพราะว่าโซลาร์เซลล์นี่ มันสิทำงานตลอดก็ได้ ไหลไปหล่นอยู่หั่นมันสิซุ่มไปเบิดบาดคือว่า ที่คือเขาเกิดบ่ ไปเห็นไหมได้เขาเห็น เห็นอยู่นางรองเลย เขาเห็นอยู่นางรองโอ้ยซุ่มก็ใหม่ไงเรื่องแห้งเลย เปิดไหล เดี๋ยวจกนี่แหละบ่ใหญ่ดอกสองหน่วยนะ แต่พังตรงนี้แต่งจักหน่อยนึง แต่งขอบมันให้มันเสียอะไรนี่เป็นอยู่น้ำ แต่ค่อยเป็นค่อยไปดอกสำคัญมีหม่องอยู่แล้ว บ่เปล่าปานใด เขาใหม่ใหญ่นำ แต่ก็ใหม่ว่าแม่งกวนแฮงเด้อ ก็ใหม่ม่วนกินหน่วยใดอะนะ แตกนอมาแตกยอมากิน ขึ้นยากอยู่ มื้ออื่นก็บ่ต้องบิณฑบาตดอก มันร่วมกันอยู่นี่ตอนเช้า ทำพิธีอยู่ศาลา บ่โดนปานใดดอก เบิ่งต้อนรับครูบาอาจารย์ซะกันพวกมากันได้พวกเฮา ถ้าครูบาอาจารย์เพิ่น มาต่างหากบ่ได้นิมนต์เพิ่นเมตตามาก็ <laughs> เบิ่งนำเด้ ที่ทะลักก็ประมาณ12วัดนี่นะ2วัด มีพระครู เพิ่นสิมาแต่ยังบ่เต็มร้อยปานใดดอกแล้วแต่ พระครูกับ ประธานศรี ประธานศรีก็สิมาอยู่ ลอง กันสมควร สมควรก็สิมาอยู่มั้ง
น่าจะเปลี่ยน
สมควร ท่านพี่ สำหรับเขตเฮานี่ละ แต่ว่าโยนบ่จักประมาณบ่ได้ประเมินบ่ได้ <laughs> แต่ว่าก็เขาก็ฮู้ไปแน่นะ โซเชียลพาไปส่งข่าวกันไป คนเขากะ ซอยเป็น ปัจจัยมาก่อน นี่อยู่ ใกล้ออกพรรษาแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อ มื้ออื่นที่เก้าโอ้18มื้อที่เก้า10ออกพรรษาน่ะ แป๊บเลย ไปเอาสาวเนาะ นี่แบบ ปิด ปิดปิดปิด